ครับก็สวัสดียามเช้านะครับผมว่าตอนนี้มันตีสี่ ตีสี่ครึ่งกว่าครับแล้วนะครับผมนะวันที่ 8 พฤษภาคม 2567 ตอนนี้เราก็ ตื่นขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันนะครับตื่นขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ไปรับเวรนะครับนะหลังจากที่เรานอนมาตั้งแต่ชุมพรกับรถด่วนทักษิณารักษ์ขบวนที่ 32 นะต้นทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ตอนนี้ก็ถึงสถานีที่มีการเปลี่ยนเวรแล้วจากเวรชั้นที่นอนก็ไปทำไอ้เวรที่ทำก็ไม่นอนนะมันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ละล่ำไปนี่ก็คือผู้โดยสารนะที่จะลงที่สถานีหัวหินโอ้ยนะมากันเป็นครอบครัวเลยนะ น่ารักน่ารักนะครับตอนนี้เราก็เดินไปเปลี่ยนเวรเนื่องจากว่าห้องนอนของฉันอยู่ท้ายขบวนนะครับผมนะก็ต้องไปที่รถจักรนะครับผมไอ้คนที่ทำก็เดินย้อนมาไกลๆนู่นนะครับผมนะเดี๋ยวก็มาทักทายกันกลางสถานีแล้วก็จะบอกอาการรถต่างๆ ว่ารถดีไหมเสียหายอะไรยังไงไหมมีวิธีการแก้ไขยังไงบ้างนะสรุปวันนี้ก็รอทางนะครับงั้นนะก็ให้รอทาง 172 ก่อนนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับผมเราก็ค่อยๆเดินไปนะครับ อันนี้คือวิธีการทำงานของพนักงานรถจักรนะสำหรับรถจีนนะรถชุดจีนเนี่ยห้องนอนมันจะอยู่ไกลนะครับผมคนเฒ่าคนแก่ที่เขามาทำขบวนเนี่ยบางทีเขาก็ไม่อยากมานะครับไม่อยากมาเพราะว่าแข้งเข่าเขาก็ไม่ค่อยไหวนะขาเข่าแข้งเข่าเขาก็ลุกก็โอยนั่งก็โอยนอนก็โอยนะเขาก็ไม่อยากจะเดินไกลนะเพราะมันต้องมีสัมภาระตอนนี้เราก็เดินมาถึงที่หัวรถจักรเรียบร้อย เนี่ยคือ QSY 5221 นะครับ QSY 5221 นะเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปทำการนะทำขบวนต่อไปจากหัวหินไปที่สถานีกลางกรุงเทพ อภิวัฒน์นะครับผมนะแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็มาตรวจระบบต่างๆนะครับผมนะเนื่องจากเวรทำเขาก็ทำการใส่ห้ามลงห้ามล้อป้องกันรถลื่นไหลเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็รอเวลาออกนะครับรอตอนนี้ก็ได้เวลาออกแล้วเราก็เปิดหวีดปิดก็เปิดครับแล้วก็กลางเครื่องขบวนรถไปเลยนะครับผมนะเปิดหวีดเตือนหนึ่งครั้งตานตานนะครับแล้วก็เคลื่อนขบวนไปนะครับผมพอได้ความเร็วที่ 20 ก็จะต้องทำการทดลองห้ามล้อเหมือนเดิมที่ฉันเคยบอกเคยกล่าวที่ออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นี่คือการทดลองห้ามล้อระหว่างทางนะเมื่อมีการเปลี่ยนรถจักรเปลี่ยนพนักงานมีการทำสับเปลี่ยนรับรถตัดรถต่างๆ ก็จะต้องทำงานทดลองห้ามล้อเช่นเดียวกันนี่เราก็ลอดทางลอด สนามบินนะครับผมลอดสนามบินเล็กนะครับผมนะที่หัวหินนะครับผมรอดมาแล้วนะครับผมนะแล้วก็ตัดมาที่เพชรบุรีเลยเนื่องจากว่าสถานที่ต่างๆมันเป็นเวลาค่ำเวลากลางคืนนะบางคนบอกว่าพี่ทัศน์ไม่ค่อยมาสายใต้เหรอ ก็มานะครับผมแต่มันมาแล้วมันถ่ายมันก็มีแต่ความมืดนะครับผมเพราะว่าตามบลอวิ่งกันกลางค่ำกลางคืนนะครับผมต้องวิ่งกันกลางค่ำกลางคืนในตอนไปก็ถึงตีเกือบตีสี่ครับผมนะมันก็ยังมืดๆอยู่ตามสถานีต่างๆก็จะมืดอย่างเช่นที่เพชรบุรีเนี่ยมันก็มืดๆของข้างทางมีแต่เงานะครับผมมีแต่เงามีแต่ป่ามันก็ไม่สามารถที่จะมาถ่ายทอดให้ FC ต่างๆได้ดูได้เห็นถึงความสวยสดงดงามของ ภาพแวดล้อมต่างๆได้นะครับนะเราก็ได้แต่ ถ่ายตามสถานีใหญ่ๆที่เขาเปิดไฟสว่างไสวนะแล้วก็สถานีที่ขบวนรถจอดนะครับผมนะว่ามีเหตุการณ์อย่างไรอย่างไรบ้างนะเพราะว่าบางคนก็ชอบนะครับเพราะว่าเป็นบ้านของเขาเราก็ถ่ายได้โดยประมาณแค่นี้ตอนนี้เราก็เคลื่อนเข้าสู่สถานีเพชรบุรีแล้วรถด่วนทักษิณารัถย์ขบวนที่32หาดใหญ่กรุงเทพของเราก็ต้องทำการจอดรับส่งผู้โดยสารนะและสิ่งของสัมภาระให้เรียบร้อยนะนี่ก็เคลื่อนเข้ามาแล้วนะครับผม สถานีเพชรบุรีนี่ เป็นสถานีที่เขากำลังสร้างนะครับนะสร้างใหม่เพื่อรองรับทางคู่นะครับผมเป็นสถานีสวยสดงดงามเช่นเดิมนะโดยปกติเรามาทางสายใต้เนี่ยเวลาเรามาถึงเพชรบุรีเราก็จะสั่งข้าวแกงนะแกงเนื้อนะครับผมแกงเนื้อไข่ดาวไม่ใช่ไข่ดาวไข่พะโล้นะครับแกงเนื้อไข่พะโล้แล้วก็จะมีทอดมัน นี่ก็คือบรรยากาศสถานีเพชรบุรีนะครับผมยามค่ำคืน กับรถด่วนขบวนที่32ซึ่งกำลังเคลื่อนเข้าสู่สถานีและกำลังจะจอดนะครับกำลังจะจอดนะครับขอมอบให้ท่านที่อยู่เพชรบุรีนะครับผมนะในยามค่ำคืนนี้ว่าบ้านแกค่ำคืนมันเงียบๆเหงาๆเนาะโอ้มันเงียบๆเหงาๆนะครับผม <coughs> ก็นี่คือการทำงานของฉันนะครับการทำงานของฉันนะครับผมนะตอนนี้ก็มาจอดที่เพชรบุรีแล้วหลังจากออกที่หัวหินมานะครับผมซึ่งรถด่วนก็ไม่จอดมากมายเท่าไหร่แล้วนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวมาพบกันในตอนต่อไปสวัสดีครับ